การของไฟกำเริบนะคะ ไฟลมกำเริบ มันมีสองแบบเนาะกระเพาะอาหาร อาหารไม่ย่อยกับแสบท้องนะอาหารไม่ย่อยนี่ก็คือท้องอืดทำให้ลมมันตีขึ้นนะคะ เกิดลมพิษลมร้อนเนี่ยอาหารบูดอาหารเน่ามันเกิดแก๊สขึ้นมาลอยขึ้นมาทำให้ความดันสูงและแทรกตามเส้นต่างๆ พี่จะปวดเนื้อปวดตัวนอนไม่หลับ อันนี้กรณีที่ 1 ท้องอืดเจ้า แต่ถ้ากระเพาะของพี่มีปัญหานะคะ ในเรื่องของพี่อาจจะกินของอะไรที่มันเผ็ดร้อนบ่อยๆ พวกส้มตำต้มยำแสบๆท้องอะค่ะ จะทำให้กระเพาะพี่อักเสบหรือร้อนเนาะดังนั้นพี่ก็ต้องหยุดอาหารพวกนั้น เพราะว่าเหมือนกันค่ะ มันเกิดความร้อนในตัว กินหมูกระทะเยอะกินเนื้อสัตว์เยอะกินของทอดของมันเยอะของที่มันหวานหวานหรือแป้งอะไรทำให้กระเพาะของเราอะค่ะ มันใช้แรงนะคะ ดังนั้นเนี่ยการที่จะเจ็บป่วยของพวกนี้พี่ต้องแก้ที่ระบบย่อยอาหาร หรือแก้ให้กระเพาะมันสงบก่อน พี่ไปทำยังไงก็ได้ให้ท้องพี่ไม่อืด อาจจะต้องลดการทานน้ำหลังอาหาร งดทานของที่มันย่อยยากเนาะงดทานพวกผลไม้หลังอาหาร งดทานพวกนมวัวหลังอาหาร เพราะจะทำให้พี่มีอาการท้องอืด กินน้ำให้น้อยที่สุดค่ะ หลังกินข้าว อันนี้ย้ำนะคะ กินข้าวเสร็จพี่อาจจะใช้น้ำแค่นี้ครึ่งแก้ว เอาอาหารให้มันลงก่อน แล้วรอสักประมาณ1ชั่วโมง ให้อาหารมันย่อยเสร็จ หลังจากนั้นพี่กินน้ำเยอะ พี่ลองไปเช็คตัวเองว่าระหว่างวันพี่กินน้ำเยอะเกินไปไหม บางคนอ่ะอัดน้ำเยอะมาก แต่ทำให้ร่างกายจุกนะคะ มันจุกท้องมันจุกมันขับไตมันขับน้ำไม่ได้กระเพาะมันล้นด้วยน้ำอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้เนี่ยลมมันตีออกเนาะ ปรับอาหารพวกนี้ก่อน ถ้าพี่ปรับได้ปุ๊บ ลมในท้องมันจะสงบ มันจะลง มันจะไม่ดันแทรกไปตามร่างกายนะคะ อาการเจ็บเส้นอะไรพวกนี้พี่ก็จะหายเนาะ หลังจากปรับพฤติกรรมไปด้วย ปรับอาหารไปด้วย สามารถทานภู่หลานได้เพื่อไล่เลือดไล่ลมให้เขาฮ้องว่าขับของเสียออก ขับเลือดที่มันมีของเสีย ขับแก๊สพิษออก ปรับในการย่อยอาหารอย่างนี้ก็ได้นะคะ สามารถกินหลังอาหารได้เลยเนาะ